สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวช้างยายกันยา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณยายเห็นหนูไม่ได้เลยนะคะ เห็นหนูเห็นควานไม่ได้เลย ดีใจนะคะ ดีใจ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ มาหายายนะคะ ในช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวรับชมยายไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ คุณยายกันยายังคงสดชื่นอยู่นะคะ ยังคงแบบว่าแข็งแรงอยู่เนาะนะคะ แต่ว่าร่างกายก็จะค่อนข้างพร้อมนะคะ วันนี้เรามาหายายเราก็ต้องมีของอร่อยๆที่ยายชอบนะคะ มาฝากยายนะคะ ของอร่อยๆเลยนะคะ ของอร่อยๆที่ยายชอบนะคะ นะคะ ก็มีทั้งพี่ดาวเรืองพี่ศรีนวลนะคะ วันนี้อยู่ด้วยกันเนาะนะคะ พี่ศรีนวลกำลังลงมานะคะ นี่ก็คือยาย ไปดูกันนะคะ พี่ดาวเรืองทำอะไร พี่ดาวเรืองมองอะไร <laughs> พี่ดาวเรืองมองอะไรคะ มีอะไรมาให้เอ่ย ว้าว ของชอบเลยนะคะ โอ้โห ออเดอร์นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ นะคะ รวมป้อนผลไม้ให้กับทั้งสามเชือกนะคะ เอาลงเลยจ้ะนะคะ ตะกร้าใหญ่ๆไปเลยนะคะ สามเข่งด้วยกันนะคะ เชือกละเข่งนะคะ ก็เลยเอามีดมาปาดอันนี้นะ แบบนี้แม่ตะ นี่แบบเนี้ยนะคะ โอ้โห พี่ดาวเรืองนะคะ ตาเอานี่ให้ยายก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้ เอาก็เอาที่มีอันนี้ออก เอาที่มีอันขวดนี่ออก เก็บออกวางไว้หั่น ยายรอแล้ว ยายบอกว่ายามใดเนาะสิมาฮอดยายจักเทื่อ เก็บออกไว้ข้างนั้นก็ได้ละ เก็บกองไว้เลย เอามาดูพี่ดาวเรืองก่อน พี่ศรีนวลยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เอาไปให้ยายเลย ไปกันนะคะ รถของยายไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ พี่ดาวเรืองทานอร่อยเลยนะคะ ไปดูยาย ไปเบิ่งยาย โอ้ ยาย ค่อยๆ เด้อยาย ตะ ขนไปให้สีนวลนำละ ขนใส่รถเข็นนี่แหละ ไปให้สีนวลนำ เออ ขนไปเลย เดี๋ยวหนายางไป อร่อยไหม คุณยาย แม่สีนวลอาบน้ำเสร็จแล้ว ทาแป้งทาเลยคุณ ควานก็ทำความสะอาดอยู่ แม่ก็เล่นดิน <laughs> ทาแป้งแล้วนะคะ สนุกนะคะ อาบน้ำเสร็จทาแป้ง ก็ได้ผ่อนคลายนะคะ ได้ผ่อนคลาย ได้คลายเครียดนะคะ ไม่ค่อยเครียดนะคะ